สวัสดีครับวันนี้ก็มารีวิว กระจังหน้า city modulo 2012 งานแท้ ตัวนี้ ลูกค้าสั่งหุ้ม Carbon ใหม่นะฮะ ตัวนี้ Carbon แท้ เงากิ๊บ ตัวนี้กระจังงานแท้นะฮะเบิกอยู่ที่ 4,495 บาท งานแท้จะมีโลโก้ปั๊ม2จุดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ก็มีตรงที่เป็น QC ตัว พวกบาร์โค้ด number ชุดนี้รวมหุ้ม Carbon ด้วย Carbon ตัวนี้อยู่ที่หุ้ม 2,000 บาทนะฮะ ผ้าลายหนึ่ง รวมกับตัวกระจังก็เป็น 6,495 สนใจสอบถามได้ครับพวกหุ้ม Carbon หุ้มกระจกหุ้มฝาหุ้มลิ้น โอเคครับ